สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาพบมาพอกันอีกคือเก่านะครับผมกับ ช่องเพทาย Channel นะครับผม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับหกหกสี่ศูนย์ตัวแรงเราเหมือนเดิมนะครับผม ที่ไถสะใจเลยครับพี่น้อง อยู่กับหน้างานไถดะนะครับไถดะเตรียมดินปลูกมันนะครับผม ไถรับจ้างครับพี่น้องคลิปนี้กะ พื้นที่ตรงนี้กับประมาณ สามไร่นะครับผมประมาณสามไร่สองไร่สองไร่กว่าๆบ่ถึงสามนะครับ นี่นะครับ ไถรับจ้างก็สิ ไถประมาณนี้นะครับผม ไถลองแรกเราก็ต้องไถกลับนะครับผมบ่บ่ขึ้นห้อยไม้นะครับ แต่ก็ยังทุกคลิปเลยนะครับที่ผมบอกค่ะไถรับจ้างที่ไถประมาณนี้นะครับ ถ้าไถเตรียมดินปลูกมันนะครับ มันยังบ่เป็นคู่ครับพี่น้อง ถ้าไถของเจ้าของเองไถยังไงก็ได้ครับว่าจะให้มันเร็วเร็ว <laughs> มาครับคลิปนี้ก็ มาอยู่กับ หกหกสี่ศูนย์ตัวแรง ประจำช่องนะครับผม ตัวแรงประจำช่องผมนะครับ รถเสียลั่นนะครับผม แรงคือเก่านะครับบุงโลดครับบุงกี่ไถครับพี่น้อง สาดไปไกลครับ กำลังเนี่ยมันไม่ตกนะครับผม ทำกันแท้เพิ่นออกเด้อ ครับแปลงนี้ก็สิไถง่ายแน่หน่อยนะครับ แต่ว่ามันสิยากแต่หมองกองมันล่ะ <laughs> กองลำมันนะครับ อู้ไถเลิกขนาดครับพี่น้อง ครับโอ้ไถลงไถลงเลยสุดแก่นเลยนะครับ มีรถใหญ่ก็ดีจริงๆแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับว่าสั่งได้ดังใจ นะครับ ถ้าเฮาถ้าเฮาแล่นเร็วมันก็ต้องเร็วตลอดนะครับพี่น้องขี้ไถมันจะสิได้แล่น ขี้ไถมันยังสิได้สาดไปท่อกันนะครับถ้าเฮาแล่นร่องหนึ่งแล่นเร็วร่องหนึ่งแล่นช้าเนี่ยโอ้ บ่งามครับมันสั่นไถ เป็นคู่นะครับ จับงานใหม่แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ การไถให้นี่เขาจับงานเดี่ยวมันนานแล้วนะครับผม ถ้าที่แปลงยังสี่เขาจับสองงานเนี่ยมันเร็วเร็วนะครับ นี่นะครับ หมายที่นี่เพิ่นก็จะเลียนกลับมาห้อยเก่านะครับ นี่ครับ ถ้าถ้าเขาเลียนมาหนีเลยนี่มันจะคู่สูงนะครับผมเขาจะเลียนกลับห้อยเก่านะครับ นี่แหละครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าไถให้รับจ้างนะครับผม ถ้าไถรับจ้างต้องไถแบบนี้นะครับ ไถงานนี้ งานนี้แล้วนะครับก็สิมาเวียนเอาทั้งกลางนะครับบ้านนี้ อันนี้พูดถึงเรื่อง วิธีการไถนะครับพี่น้องอยากให้มันเร็วเร็วนะครับเพราะต้องจับสองงานนะครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามือใหม่ ได้เขาว่าเมืองคลิปนี้นะครับกะ พอสิให้ได้เรียนรู้ได้อยู่ครับคลิปนี้ วิธีไถให้มันเร็วเร็วนะครับ ถ้าเขาจับงานเดียวเนี่ย นานแล้วนะพี่น้องแล้วก็ เปลืองเชื้อเพลิงนะครับ เพราะว่าเขาสิได้ไปแล่นหัวงานเนี่ยไก่นะครับ เขายกหางถิ่มแล้วก็บอกว่าไงเขาเผาผลาญเชื้อเพลิงถิ่มนะครับ นี่คือวิธีที่ไถให้แบบรวดเร็วนะครับคือจับสองงานนะครับจับสองขาแล้วก็เวียนกลางนะครับผม อันนี้คือสีแล่นเร็วนะครับ อันนี้คือ งานก็สิออกเร็วนะครับ แล้วพอเขาไถกลางแล้วปุ๊บเขาก็ เก็บขางแดนนะครับแล้วก็เก็บหัวงาน แค่นี้ก็แล้วนะครับผม แต่เขาจับงานเดียวเนี่ยว่าโอ้ย กินฝืดนะครับผมเขาสิแบบ เผาน้ำมันถิ่มอยู่หัวงานนะครับ ฟังทางนี้ เสียลั่นเพิ่นจะไถมาให้มันเลี้ยวเลยนะครับ ทางทางนี้แล้วก็สิมาเวียน มาเวียนออกกลางนี่ เวียนออกกลางนี่แล้วก็สิเก็บหัวงานทางนั้นนะครับ เก็บหัวงานทางนั้นแล้วก็สิไป แล้วก็สิไปออกพุ่นนะครับออกแก่พุ่นนะครับเพราะว่ามันเหลือห้อยหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็มาเก็บหัวงานทางนี้ครับเก็บหัวงานทางนี้ก็จะออก ออกมองเถียงนี่เลยครับ นี่แหละครับคือวิธีวิธีการเขาไถให้นะพี่น้อง คือเขาออกแล้วเขา เลียนออกไปเลยนะครับผม ก่อนที่เขาสิมาไถให้เขาก็ต้องอ่านอ่านงานก่อนนะครับผม ว่าเขาสิออกทางไหนนะครับว่าแม่นว่า ออก ออกทางสนพี่แล้วก็เหยียบเหยียบ ยกหางแลนพาให้เขามานะครับอันนั้นเขาบ่เอาแล้วครับสไทยรับจ้างครับ บ้านผมเขาแบกคอนไล่เลยนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเขาต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าเขาไถใส่แล้วเขาจะออกใส่นะครับผม ถ้าไถรับจ้างก็จะไถประมาณนี้นะครับผม รุ่นเขาจะเขาจะเอิ้นว่าออกให้บ่เห็นห้อยว่าไงซะ นะครับบัดเวลายกหางเขาก็ถอยเลยนะครับ ถอยแล้วก็ถอยเข่าเลยนะครับผม นี่ครับ ส่วนมากผู้ใดชำนาญแล้วเขาจะไถแบบนี้เบิดนะครับผม นี่ครับถอยปุ๊บเข่าปั๊บ น่าเห็นบ่ครับ ฟังหางมาเนี่ย ฟังหางแล้วก็เปิดอาดลาดเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับง่ายครับไถให้ไปที่นี่นะครับผม เร็วเร็วประหยัดเวลาประหยัดเชื้อเพลิงนะครับผม อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆคือกันนะครับผม นี่นะครับ บาดมัน บาดมันน้อยลงมันแคบลงแคบลงมันก็เออมันก็จำเป็นต้องได้โยกหน้าโยกหลังเนาะพี่น้อง อันจังสีมันโอ้ยถอยถอยวนเลยสบาย นี่ครับ วางหางกึบ นั่นครับเรียบร้อย เร็วเร็วครับไถจริงก็สิแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่ คลิปนี้ผมก็สิเว้าหลายแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็อยากให้มือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นรถไถนะครับเพื่อเพิ่น มาศึกษา การวิธีการไถนะครับ หาวิธีให้มันได้ง่ายนะครับ คลิปผมบางคลิปก็มีสาระแน่บางคลิปก็บ่มีสาระแน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง นั่นเห็นไหมครับถอยปั๊บวางหางไป ง่ายครับพี่น้องวิธีนี้ เสร็จเร็วประหยัดน้ำมันนะครับผม ช่วงนี้น้ำมันแพงๆอยู่พี่น้องเอ้ย เขาต้องหาวิธีว่า ไถยังไง มันจังสิประหยัด ต้นทุนให้ได้หลายที่สุดนะครับผม นี่ครับก็จะยังยังยังถอยวนอยู่นะครับผมแต่ว่าสิได้โยกจักหน่อยนะครับเพราะว่า พื้นที่มันเหลือหน่อยนะครับ นั่นครับ โยกกับบ่หลายนะครับ วิธีนี่เข่าง่ายนะพี่น้อง นี่ครับเดินหน้าปุ๊บ ถอยอีกเทื่อนึงเข่าเรียบร้อย ทางปัดปาดปัดปาดมาเลยบาดนี้ คลิปนี้ก็สิเน้นวิธีการไถนะครับผม ไถจังใดมันจังสิประหยัดเวลานะครับ นี่ครับวิธีนี้ละง่ายที่สุดแล้วครับพี่น้อง ถ้าเฮาวนถ้าเฮาวนเอานา เอานาออกไปนะครับมันก็จะได้โยกดูกันนะครับ มันจะได้โยกโยกดูกว่าถอยนะครับ นี่ครับ โยกแค่สองเทื่อก็ไปแล้วครับ ยกเว้นมันใกล้สิแล้วนะครับเพราะยังจะได้โยกดูแจ้งหน่อย นี่ครับก็ยังไปก็ยังไปร่องนี่นะ ไปร่องนี่ก็ สิได้โยกประมาณ หลายเที่ยอยู่ครับ ลางคนก็เอานาลางคนก็เอาหลังนะครับลางคนก็เอานาเข่า ลางคนก็เอาหลังเข่านะครับ นี่ครับถ้าเหลือประมาณสองห้อยนะครับ มึงเสียลั่นเพิ่นจะเอานาแล้วเอาดาเข่า นะครับ นี่ครับ เอาดากเขาคือเอาพี่น้อง มันเลี้ยวง่ายกว่าครับ นี่ครับ ถ้าสองเผานี่เพิ่นค่อยมากสิเอาดากเขานะเพราะว่าล้อล้อหน้ามันสิดันล้อหลังเลี้ยวเลี้ยวเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นสองเผาพี่น้อง นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับผม ผู้ใดคิดเห็นต่างกับคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ก็ เน้นการไถ ให้แล้วเร็วที่สุดนะครับประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยเน้น เน้นแบบว่า เบาหลายเนี่ยจักหน่อย <laughs> มานี่ก็จะถอยเก็บเศษนะครับมานี่ เพราะว่ามันบ่ไก่กับเขาก็ถอยได้นะครับ นี่ครับคลิปนี้มึงยาวๆเลยนะพี่น้อง นี่ครับมึงเสียลั่นบนไถนะครับ ถอยยาวเลยครับ ถอยยาวแล้วก็เก็บให้มัน เหลือประมาณห้อยหนึ่งนะครับ มึงนะครับวิธีไถเสียลั่นเพิ่นสิไถยังไงนะครับ คลิปนี้ขอสาระนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มันก็สิเหลือ ส่วนนี้ก็สิเหลือประมาณห้อยผานเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็จะไถแบบว่าบ่ให้มันบ่ให้มันเป็นร่องเลิกนะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันครับมาชมกัน บ่ให้ร่องกลางมันเลิกนะครับบอกง่ายๆซะ แต่ละคนไถบ่คือกันนะครับผม นี่ครับ มันจะซอยให้เหลือ ให้เหลือหน่อยที่สุดนะครับ เหลือให้เหลือใบเดียว ให้เหลือใบผานเดียวนะครับผม นี่นะครับ นึงพี่น้องว่าเพิ่นสิถอยยาวหรือเพิ่นสิ เพิ่นสิเก็บหัวงานทางพุ่นเลย ถอยยาวนะครับผม อ่ะมาชมกันนะครับ คลิปนี้ถ่ายให้ชมยาวๆเลยพี่น้อง คลิปนี้ผมขอสาระจักหน่อย <laughs> เพื่อมือใหม่นะครับที่เขามาศึกษานะครับผม นี่นะครับ เอ๊บ นี่ครับไถสีร่องกลางมันสิว่า ร่องกลางมันสิบ่เลิกนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับแต่คนขับรถเป็นเนี่ย มันจะอ่านเกมกันออกเลยนะครับผม เห็นไหมครับคืออย่างผมเบาเลยครับไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยได้นี่ไม่มีสคริปต์นะครับผม อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ แต่คนขับรถเป็นเนี่ยมันจะอ่านใจกันออกเลยครับว่าเขาจะเฮ็ดวิธีใดนะครับผม เห็นว่าผมคุยกับ กับบ่ได้ว่านะครับผมนี่เห็นไหมครับมันก็จะมาเก็บหัวงานทางนี้นะครับบ้านนี้ นี่ครับเก็บหัวงานทางนี้ เห็นไหมครับพี่น้องคือจังผมว่าบ่ครับ บัดนี้เก็บหัวงานทางนี้แล้วก็ สิเก็บ เก็บห้อยขางนั้นนะครับบัดนี้ แล้วก็เก็บหัวงานทางนั้น แล้วก็ออกเลยนะครับ พี่น้องเลี้ยวเลยครับนี่ นี่นะครับมึงได้ครับผมจะอ่านเกมขาดป่ะครับ นี่นะครับผม เก็บหัวงานทางนี้กับประมาณสามห้อยนะพี่น้อง นี่แหละครับ คอนเซปต์ตัวผมนะครับแต่ไทยให้รับจ้างเนี่ย คือออกให้ไม่ต้องเห็นห้อยนะครับผม นี่นะครับเก็บหัวงานทางนี้แล้วก็จะไปเอา แกนั่นห้อยหนึ่งนะครับก็จะไปเก็บหัวงานทางพุ่นนะครับบัดนี้ นี่นะครับบานที่นี่ก็เหลือเหลือเก็บ เศษคางแดนนะครับ ห้อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็สิมาเก็บหัวงานทางนี้นะครับบานนี้นี่ครับ แล้วก็สิออก สิออกไปเลยนะครับบานนี้ ก็สิออกเก็บหัวงานทางนี้ออก ไปให้เรียบร้อยเลยนะครับบานนี้นี่ ก็คือแล้วนะครับผม ก็คืออย่างที่ผมบอกให้ฟังเมื่อกี้นี่แหละครับ นะครับ แต่คนไทยไปเลย ถ้าคนไทยไปแล้วก็สิเฮ็ดประมาณคือผมนี่แหละครับ หรือก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้องเนี่ยครับก็มาเก็บหัวงานข้างนี้นะครับบัดนี้ เก็บหัวงานข้างนี้ก็ เอาสิออกไปเลยนะครับนี่นะครับผม ทางออกมันอยู่ทางนี้นะครับ ถ้าทางออกอยู่ทางนี้ เขาไปไถให้มันเลี้ยวทางคุณ เขาสิได้ยกหางแลนออกมาฟรีๆนะครับผมแล้วก็เหยียบให้ก็จะเป็นห้อยนะครับก็จะบ่มักนะครับแบบนั้น อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม กับการไถให้ให้ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เลี้ยวเร็วนะครับผม เห็นไหมครับง่ายวะครับพี่น้อง เห็นครับถิ่มหางลงไถเลยนะครับบัดนี้ ปั๊บ ปั๊บเห็นปะครับ เดี๋ยวจะถอยอีกอยู่ มันอาจจะจงทางมองเฉียง มองเฉียงหน้าอยู่นะครับผม เพราะว่าเอาไว้ให้รถเข่านะครับ นี่ครับปึ๊บ ไปแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าสิไปเลยบ่นะครับผม มาลุ้นไปน้ำกันเลยครับไม่ต้องตัด เปิดอาดลาดเลยครับผมน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นก็ยังผมบอกไว้ว่าครับ นี่แหละครับ ประสบการณ์การไถให้มัน มันกระซอยเฮาหลายๆนะครับ เดาใจกันออกนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเพราะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ